ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาอยู่ใน Dead by Daylight part ที่สาม นะครับ ถ้าทุกคนไม่มีอะไรดูก็มาดูคลิปผมได้นะ ถ้าใครไม่ดูก็ขอให้บ้านบึ้ม แล้วก็ กดติดตามด้วยกดไลค์ให้ด้วย ไปเล่นลีลา โรงเรียนอนุบาล อ่า ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดมีเสียง อะไรแทรกเข้ามา บ้านผมมันไม่ใช่บ้านเหมือนบ้านคนอื่น เป็นบ้านไม้โง่ๆ มีเสียง มีเสียงเข้ามาก็ ขอโทษด้วย พยายามจะตัด พยายามจะตัดออกนะ ปั่นเครื่องก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรแปลกๆ แต่เพื่อนนิ่งวิ่ง ข้างบน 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 ผมว่าผมควรจะต้องออกจากตรงนี้ป่ะ เวนมั่งไล่กันใหญ่เลย เพื่อนปั่นต่อ เราก็ปั่นต่อได้ หายไปแล้ว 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 เพื่อนคนนั้นโดนแทน ไม่ต้องช่วยเพื่อนดิ เออ ผมต้องไปช่วยเพื่อน มีน้ำใจ เอาเพื่อนไปหิว คนนั้นมีใครหิวปะวะ ไม่มี เราจะไปหิวกันเอง ฮัลโหล หิวไหม เอ้ย หิวไหม หิวไหมเอ่ย โอเค หิว จะพากันมาขึ้นมาตรงนี้ดิ ไปแล้ว ไอ้ หุ้ย ผม ผมคิดว่ามันไม่ ไม่เห็นเรา คิดว่าไม่เห็นเรา คิดว่ามันไม่เห็น ขึ้นไปแล้ว ไม่เจอใคร ตอนนี้ทุกคนแม่งแตกตื่นหมด เรียบร้อย ล้มไปละ เพื่อนล้มละ รอช่วย รอช่วย ไปฮิวเพื่อนดีกว่า ฮิวเพื่อน ฮิวเพื่อน ด้านบน ด้านบน โอเค ตอนนี้ก็ต้องหาทางไปช่วยเพื่อน เพราะว่าผมควรไปทางนั้น โอเค เพื่อนช่วยละ เราก็ควรไปปั่นต่อเหมือนเดิม ต่อไปอีกกลาง ปล่อยเพื่อนจุกไป เราปั่นอย่างเดียว เรียบร้อย เดี๋ยวว่าจะปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน เพื่อนจะตายแล้ว เพื่อนกด spacebar แล้ว เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ก่อนเพื่อน ช่วยเดี๋ยวช่วยช่วย ไป ไปได้เวลาฮีโร่ ได้เวลาฮีโร่แล้ว ฮีโร่ออกโรง เอ้าอดเป็นฮีโร่ซะงั้น โดนไล่กันละ หาเครื่องปั่นต่อครับ เอ้า ล้มอีกแล้ว ฆาตกรแม่งไม่ปล่อยให้เล่นเลย โห น่าสงสาร เฮ้ยอีกาไปดิ แตกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 ยังไงล่ะ ยังไงล่ะอยู่เวน ยังไง ยังไง เอ้า ไปไหนอะ ไปไหนวะ สงสัยมันคงจะหลอน ไปแล้ว ไปก็บ้าแล้ว อ้าว จะลวน จะลวน สงสัยจะลวน เอาแล้ว เพื่อนรับช่วงต่อ เราปั่นแทนเพื่อน นี่คือทีมเวิร์ก ที่ดีที่สุดในเกมนี้ จูต่อไปเพื่อน จูต่อไป จูต่อไป เฮ้ย โอ้ย ไม่น่าเลย ไปละ เราควรต้องไปไกล ผมว่าแม่งต้องตามมาแน่นอน ตามมาแล้ว ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนหาย ช่วยด้วย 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 โอเค ตอนนี้เรารอดละ สบายใจได้ ตอนนี้มันว้าไปทั่วเลย ขอบใจมากเพื่อน ไปต่อ สัตว์อยู่หน้าเลย เดินรอบบ้านอยู่ ควรจะแกะไหมเนี่ย แกะดีกว่า มันอยู่ข้างหน้า ผมว่ามันจองเครื่องนั้นแล้วแหละ มันคง มันคงเห็นไหม ไปใส่แว่นซะ ไปใส่แว่นซะ อ้าว มาพอดี เฮ้ย ไม่มาครับ มันไม่มา มันไม่มา เราเปิดกล่อง มาดูกันซิได้อะไร ขออะไรที่มันเป็นประโยชน์ประโยชน์หน่อย ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เท่าไหร่ เราควรจะหนี เราควรต้องหนี เราแอบอยู่ตรงกำแพง เราคอยดูมันอยู่ตรงไหน เราจะเดินสวนกับมัน นั่นคือแผนของเรา Oh my god โดนแล้ว จะไป โอเค โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ โดนสองคน โดนสองคน โดนคนล้มหนึ่ง เวน เวน เวนกรรม โอเค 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 ไปด้านหลัง เรียบร้อย ลงมา โอ้ my god โอ้ อย่า อย่า อย่าทำ อย่าทำ อย่าทำแบบนี้มันไม่ดี อ้าว มันเล่นเพื่อนอย่างเดียวเลยอะ อีกคนอยู่ไหนเนี่ย เอาใครทำพังเนี่ย เอาใครนะ แอบมอง แอบมอง โว้ย หวาดเสียวจริงๆ เฮ้ย หลอนหมดแล้วน่ะ แอบแอบตรงนี้แอบตรงนี้ แอบตรงนี้แหละ สวย โอ้ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็ว ไปแล้วโอ้ my god ติดโอ้ย เพื่อน ไอ้เวนนั่นมันเล่นเพื่อนอย่างเดียว มันเล่นเพื่อนเราอย่างเดียว เราคงต้องปั่นแล้ว เสียงแหล่ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเพื่อนเราเป็นไงบ้าง อ๋อไม่ฮิว ไม่ฮิวก็ปั่นต่อ ถนัดอยู่แล้วเรื่องปั่น เรื่องปั่นนี่ขอให้บอก แต่เรื่องจุกนี่อย่าเลย โอเค โอเคโอเค โอเคหรือเปล่า ทำไมยืนนิ่ง เราไปนู่นเอ้ยแล้วเพื่อน ลืมหิวเพื่อน แต่เพื่อนไม่หิวอ่ะ ตอนนี้แม่งวาร์ปไปวาร์ปมาเลย วาร์ปหา แต่ก็หาไม่เจอหรอกเพราะกูโหด จริงไหมทุกคน จริงอะเนาะ เฮ้ย จริงไหมอะ จริงไหมอะ จริงเป้าจริงเป้าวะ อยู่ไหนเพื่อนจุกอยู่เหรอใช่แล้วเปล่า ใช่หรือเปล่า เย้ย ไปแล้วไปดิไปดิวาบวาบวาบไปนั่นแหละ ผมบอกไปเลยนะว่า เกมนี้ เรารอดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่รอดนี่ ขอให้ บ้านพวกคุณไฟไหม้ โอ้ my god ออกไปแล้ว ไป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 เลย เสียเวลา เกมต่อไปดีกว่า จากการคาดเดาแล้ว แบบนี้ ไปไกลอีกา ว่าแบบนี้เรา ต้องรอด ต้องรอด เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ มาถึงก็เจอเลย หัวฟูมาเชีย หวีผมบ้างนะ ไปหมดละ วิ่งไล่กันอยู่ โดนไปหนึ่งดอก อะไรชื่ออะไรอะเจสันเหรอ ปั่นครับ ต้องรอดสิ รอดอยู่แล้ว ทำไมต้องมาแขวนข้างหน้าด้วยเนี่ย อ้าว เฮ้ย ได้โอกาสฮีโร่ โอกาสฮีโร่มาแล้ว ชิบหายแล้ว วิ่งไป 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 เอาโดนสองคนเลยทีนี้ เพื่อน มาฮิว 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 ไปไหนเนี่ย มาฮิว โอเค ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ รอดแน่นอน ทุกคนจะมีความฮึกเหิม ไปโตขึ้นมาและมีความ หวัง ไปต่อ ช่วงแรกก็เป็นอย่างนี้แหละ ทุกคนก็ล้มปกติ แล้วทำไมปั่นคนเดียวเนี่ย เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย แขวนฝั่งนู้นเลยอะ ถ้าทุกคนมาดูแล้ว ถ้าทุกคนอยากเห็นผมจุก ก็คงไม่ได้เห็นหรอกครับ ผมมาสายปั่น ปั่นเก่งอย่างเดียว เป็นไงล่ะ ต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว ต้อง stealth stealth เอ้า เพื่อนก็อยู่ตรงนั้นนี่ หรือว่า มันจะอยู่แถวนี้ ถึงไรอะ รู้เลยอะไรไปแล้ว ปั่นข้างบนปั่นบนมา ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา อัพอัพนี่แหละเออ เอา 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 ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ย เพื่อนก็เตลิดไปนู่นละ อืม มาช่วยแล้วเพื่อน มาฮิวมาฮิวมาฮิวโอ้ฮิวต่อหน้าเลย มันมาแล้ว เราไม่ล่อมันมานะเพื่อน จริงๆนะเนี่ยพูดจริงๆนะ ไปแล้วไปแล้ว เพื่อน แอบดูแอบดู มันยังคงเสาะหาคนต่อไป มีใครที่จะช่วยเพื่อนได้บ้างไหม ไม่มีงั้นจะไปเองแล้วจะออกโรงแล้วนะ พอมาเพื่อนก็มาเนี่ย ลุงนี้ปั่นดีกว่า โอ้ ความชิบหายบรรลัย แอบ ชิบหายแล้ว เมื่อกี้เป็นซีนที่หวาดเสียวมาก เป็นซีนในหนังสยองขวัญ แต่ก็ชอบนะ เพื่อนคงจุกต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด เราก็ปล่อยเพื่อนจุกไปครับ พอมีปัญหาเดี๋ยวค่อยไปช่วย แล้วทำไม อืม อ๋ออยู่นู่น เพื่อนตายยังเนี่ยคนเนี้ย ยังหรอกมั้ง นั่นไง ยัง ยังอยู่ ยังอยู่ เสียงอะไรอะ เสียงคุ้นๆนะ แอบก่อน แอบก่อน มาปะ ไม่มา เพื่อนใกล้เสร็จแล้วเพื่อน รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวเพื่อนคนอื่นไปช่วย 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 อึ๊บ โห คง คงไม่ คงช่วยไม่ได้แล้ว ละมั้ง โอ้ ใครหลุดอีกเนี่ย ช่วยไม่ได้แล้วมั้ง ช่วยไม่ได้แล้วมั้ง ช่วยไงดีเนี่ย เนี่ย พอมาแล้วเพื่อนก็มาเนี่ย อีกแล้ว ไปแล้ว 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 เร็วเพื่อน ไม่ต้องฮิวแล้ว เสียเวลา ไปดีกว่า เฮ้ย ฮิวตัวเองได้ฮิวเลย นี่แหละ คนนู้น โอ้โห คนนู้น เป็นยังไงเนี่ย มาได้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย สวยละ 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 ต้องไปช่วย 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 ต้องไปช่วยแล้ว มานี่ มานี่ กูรู้เลย กูรู้แล้ว มัน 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 มันจะไปไหมเนี่ย ไม่ไปไปแล้วนะ เพื่อนคนนี้ตายพอดีเลย อ๋อ เป็นไงล่ะ ชนะสองตาติด นี่ฝีมือล้วนๆนะเนี่ย เป็นไง อันดับสิบสี่ โอเค ก็คง ต้องมีเพียงเท่านี้แหละ บาย